รหัส 1.4.40 ข้อ 116 มีคะแนน 2 คะแนน Womit müssen Sie bei diesem Verkehrszeichen rechnen? Womit กับอะไรสิ่งไหนอย่างไร Müssen Sie ที่คุณต้อง bei diesem Verkehrszeichen rechnen Rechnen คือการคิดคำนึงถึง bei diesem Verkehrszeichen เมื่อเจอป้ายจราจรอันนี้ เรียงใหม่ก็คือ ถ้าคุณเจอป้ายจราจรอันนี้ คุณจะต้องคิดคำนึงถึงอะไรบ้าง ป้ายข้างหน้าเราตอนนี้นะคะ ข้อ 1 เขาให้คำตอบมาว่า Mit Arbeiten auf der Fahrbahn Mit Arbeiten คือต้องคิดถึงคนงานก่อสร้าง คนที่กำลังทำงาน auf der Fahrbahn ที่อยู่บนถนน ข้อ 2 Mit Baumaterial auf der Fahrbahn Mit Baumaterial คือ วัสดุก่อสร้าง auf der Fahrbahn ที่อยู่บนถนน ถูกไหม ต่อไปข้อที่ 3 Mit Verkehr von Baustellenfahrzeugen เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ Baustellenfahrzeugen ก็คือยานพาหนะรถต่างๆ ที่ใช้ในงานก่อสร้าง ที่ใช้ในไซต์งานก่อสร้าง Mit Verkehr การจราจร ถ้าจะเรียงใหม่ก็คือข้อ 3 เขาจะบอกว่า ให้ระวังคิดคำนึงถึงการจราจรที่รถยนต์จากไซต์งานก่อสร้างจะเข้าออกบริเวณนี้ หรือทำงานบริเวณนี้นะคะ ข้อใดถูกต้อง เดี๋ยวผึ้งทวนให้ใหม่ เขาถามว่าถ้าเจอป้ายนี้คุณจะต้องคิดถึงอะไรบ้างนะคะคำนึงถึงอะไร 1. เขาบอกว่าคุณต้องคำนึงถึงคนงานก่อสร้างบริเวณนี้ที่อยู่บนท้องถนน ข้อ 2 คุณจะต้องคิดคำนึงว่าบนท้องถนนอาจจะมีวัสดุก่อสร้างวางอยู่ หรือหล่นอยู่ ข้อ 3 คุณจะต้องคำนึงถึงว่าบริเวณเขตก่อสร้างนี้อาจจะมีรถเข้าออกหรือกำลังทำงานอยู่ ข้อใดถูกต้องให้เวลาคิด 3 วินาทีค่ะ เพื่อนๆก็ตอบได้ง่ายแน่นอนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือทั้ง 3 ข้อเลย เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราจะต้องระวังในบริเวณนั้นเป็นพิเศษ ลดความเร็วเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ระวังคนทำงานบริเวณนั้น ระวังอุปกรณ์หรือเศษเหล็กที่อาจจะอยู่บนท้องถนน แล้วก็ระวังรถที่เข้าออกบริเวณเขตก่อสร้างนะคะ ลดความเร็ว ใช้ความเร็วที่เขากำกับนะคะ คือไม่ให้เกินความเร็วที่เขากำหนดณเขตนั้นๆ